สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เยนนี่ก็จะพาเพื่อนๆเข้าป่าอีกแล้วนะคะ มาเก็บ lingon กันนะคะ เก็บผลไม้ป่าสวีเดนนะคะเพื่อนๆ lingon หรือว่า cranberry นะคะ อันนี้ก็มีสรรพคุณทางยาเหมือนกันนะคะ กินแก้ คล้ายๆกับว่าอะไรนะ กระเพาะปัสสาวะอักเสบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะ ถ้าแปลออกมานะคะเพื่อนๆ มาเก็บด้วยกันค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มีคนใจดีพาเข้าป่านะคะเพื่อนๆ lingon นะคะ มาเก็บ lingon กันนะคะ มามามาอันนี้ก็จะพาเพื่อนๆดูก่อนนะคะเพื่อนๆ จะพยายามถ่ายให้นิ่งนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวนี้ก็จะพยายามนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าความสามารถของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคะ ไม่ว่ากันนะคะเพื่อน ใครที่ว่าถ่ายนิ่งก็เป็นบุญของเขานะคะ เขาเก่งนะคะ มีความสามารถนะคะเพื่อนอย่างนี้ก็สามารถถ่าย ได้เท่านี้นะคะ เพื่อนพยายามแล้วนะคะ บอกไว้ก่อนก็ ขอโทษขออภัยนะคะทำให้เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะลายหูลายตาหรือว่าเวียนหัวเวียนหางนะคะเพื่อนๆ ก็ คนเราความสามารถไม่เหมือนกันเนาะ ขอโทษด้วยนะจ๊ะ เยอะมากเลยนะคะเพื่อน มันแดดแดดส่องนะคะทีนี้ก็จะมองไม่เห็นนะคะเพื่อนๆจะมองไม่เห็นนะคะ แต่ว่าพุ่มนี้จะดกมากนะคะ ดกเป็นพิเศษนะคะ เพื่อนพุ่มนี้ดกเป็นพิเศษนะคะ พุ่มนี้จะดกดก ดกจริงๆเลย ดกจริงๆ ดกแบบจังๆเลยนะคะ นอกนั้นก็จะดกเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ลักษณะของ lingon นะคะ lingon หรือว่า cranberry นะคะเพื่อน อันนี้ก็จะพยายามถ่ายให้ช้าๆนะคะ ให้ช้าๆนะคะ ใครลายตาก็ขออภัยด้วยนะจ๊ะ ลายหูลายตาเนาะ ก็เห็นไหมคะ ก็จะแดงเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวมาช่วยยายนิดตักนะคะเพื่อน ตัก lingon กันนะคะ เห็นไหมคะเพื่อน อันนี้ก็เยอะนะคะ เยอะเยอะ นี่แหละเรียกว่า lingon นะคะ หรือว่า cranberry นะคะเพื่อน cranberry ทีนี้ก็ตักได้ไปถังหนึ่งแล้วนะคะเพื่อน นี่คือถังของเยนิดเองนะคะ ก็ตักมาได้ถังหนึ่งแล้วนะคะ ก็ ตักไม่ยากนะคะเพื่อนตักไม่ยากนะคะ แต่ว่าจะถ่ายเพื่อนๆดูก่อนนะ ไม่รู้ว่าจะตั้งกล้องถ่ายหรือว่า ตักไปด้วยถ่ายไปด้วยนะคะยัง ยังไม่ได้ตัดสินใจนะคะเพื่อน อันนี้ก็คือกระเป๋าสัมภาระของยายนิดนะคะ กระเป๋าสัมภาระนะคะ ก็จะสะพายเป้อย่างนี้นะคะ หมวกยายนิดที่ใส่ก็จะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะเพื่อนๆคือ เขาจะได้มองเห็นนะคะนะคะว่านี่เป็นคนนะคะเพื่อนๆ ก็จะ ใส่ในลักษณะอย่างนี้นะคะ มาช่วยยายนิดตักนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวยายนิดก็จะ ทำให้ดูนะคะว่าตักยังไงนะคะเราก็จะตักอย่างลักษณะอย่างนี้นะคะเพื่อนเห็นไหม เพื่อนเห็นหรือเปล่าคะ ก็จะออกมาในลักษณะอย่างนี้นะคะ ตักไม่ยาก รูปแบบนี้จะตักง่ายนะคะเพื่อน ก็มันเยอะนะคะเยอะเยอะเยอะมากๆ ก็เห็นไหมคะ ทีนี้ไม่รู้เลยว่าจะตักแบบ แบบไหนนะคะเพื่อนๆจะได้เห็นนะคะ นี่คือการตักนะคะตักอย่างนี้นะคะ หรือว่าอย่างนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆ ก็กวาดไปนะคะตักมาอย่างนี้นะคะ ทีนี้พยายามตั้งกล้องแล้วนะคะเพื่อนมันตั้งไม่ได้นะคะ พื้นมันไม่สม่ำเสมอ กล้องยายนิดหน้าหน้าจอแตกนะคะเพื่อนตอนนี้ล้มนะคะ ล้มใส่ก้อนหินมัน กล้องนะคะ กล้องล้มใส่ก้อนหินหน้าจอแตกนะคะเพื่อน ก็เลยต้องถืออย่างนี้นะคะ ดูไหมดูนะคะ ไม่รู้มองเห็นไหมนี่นี่มองไม่เห็นนะคะ มันมันอันนั้นกับแสงแสงอาทิตย์ การที่จะมาเก็บผลไม้ป่าไม่ใช่มาได้ง่ายๆนะคะเพื่อน ว่าทำไมอย่างนี้โอ้เข้าป่าเข้าป่านะคะ มีคนใจดีถึงจะได้มาด้วยนะคะ คนเขาไม่ใช่ว่าจะใจดีกับทุกคนนะคะเพราะว่าการเก็บผลไม้ป่ามันก็เป็นการหารายได้เนาะ บางคนเขาก็กลัวเรามาด้วยแล้วจะไปเก็บเองส่วนตัวนะคะปีถัดๆไปอะไรอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ คนใจดีมันก็หาไม่ใช่ได้ง่ายๆนะคะ เห็นไหมแป๊บเดียวก็จะได้เยอะๆนะคะ พุ่มนี้ พุ่มนี้ดกมาก อ่ะดึงเลยค่ะ ดึงขาดเลยนะคะเพื่อน ดึงมาเลยนะคะ ก็อาจจะขาดไปบ้าง ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะดึงแบบนี้แหละ ดึงมาเลย เห็นไหมคะเต็มแล้ว เต็มกระป๋องนี้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยเก็บทำความสะอาดทีหลังนะคะเพื่อน ทีนี้ก็ฝากช่อง Saminya and Elisabet Pha Seab ด้วยนะคะเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็รับชมนะคะ